สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายทู่ กกอกณดาวอังคาร <coughs> วันนี้นะคะ ทู่ก็ มาใส่ปุ๋ยมัน แต่สิงกะแอมแล้วนะคะ บรรยากาศดูสิคะไม่ได้ก้อนเมฆจ้าก้อนเลยค่ะบัดนี้โอ้ยแดด แดดโพดโพค่ะแดดท่มแล้วเป็นลมเป็นแรง อันนี้คือนั่งเจ้าก่อน นี่นะคะ ขณะที่ทำคลิปอยู่นี่คือบ่าย 3 โมง แบตเตอรี่หมด แบตโทรศัพท์หมดนะคะ ถ้าไม่หมดก็ จะไหลอยู่ ตอนพัก 30 นาที ก็เลยให้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ กล้องกลับมาดูหน้าแม่แหลมไม่ได้ค่ะ พอจะหันมา ใช้กล้องหลังหันก็ทำไม่เป็น หันมาน่าจะใหญ่ นี่ค่ะบรรยากาศปลอดโปร่งนะคะฝน มันน่าจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ ตอนเช้านี่หมอกลงจัดมาก พอกลางวันก็แบบนี้แหละค่ะ พอหมอกนี่คือน้ำหมอกนะคะ ลงแรงๆ เวลากลางวันก็ แดดจะร้อนแบบนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าปุ๋ย จะค้างโคกอีกหรือเปล่า ปีที่แล้วนี่สวนนี้แหละค่ะ สวนตรงนี้แหละที่ใส่แล้ว พอใส่ปุ๋ยเสร็จ ฝนไม่ตกเลย เม็ดปุ๋ยก็โคโลคิลี่ นี่นะคะ อันนี้คือปุ๋ย จะใส่ถังแบบนี้ เราจะขุดเป็นหลุมก่อน ขุดเป็นหลุมเป็นหลุม แล้วก็ได้ 3-4 แถว จะเป็นแถวยางนะคะ อันนี้ แบบนี้แหละ อุ้ยแดดมาก นะคะ ตรงนี้จะติดนิดนึงนะคะ ต้นมันนี่จะเอ็น มา นั่นยาง ยางก็ตายเยอะมาก ตายเยอะจนเกือบครึ่งเลยนะคะ ยางปลูกปีที่แล้ว แล้วไม่ได้แซมด้วย คือไม่มีตังค์ซื้อกล้ายางมาแซม ต้องผ่านไปก่อน ก็เลยจะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ เป็นทฤษฎีความคิดของตาสิงห์ บอกว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ เดี๋ยวปีหน้า เราเอามาแซม มันจะได้ไม่โตเกินกันเท่าไหร่ ไม่รู้ทฤษฎีของตาสิงห์จะถูกต้องหรือเปล่านะคะ แต่ จะถูกหรือจะผิดมันก็เลือกไม่ได้ละค่ะ เนี่ยค่ะจะตายเยอะ ฝั่งนี้จะดีหน่อย ดีหน่อยก็คือมันนี้เป็นมันสำปะหลังคนละพัน ฝั่งนี้นี่ใบจะร่วงหมดแล้วนะคะ ฝั่งบนนี้ยังไม่ร่วง เป็นมันสำปะหลังคนละพันกัน พันฝั่งนี้จะใบร่วงเร็ว ใส่ลงมายังไม่ถึงนี่นะคะ อีก4แถวถึงจะถึงตรงนี้ วันนี้ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า วันนี้นะคะ ปรากฏว่า คนงานแม่แหลมเบี้ยว เจส้มนะคะ บอกว่าลุกไม่ขึ้น นอนไม่หลับเมื่อคืน แสบตามาไม่ได้ แจ๊ดบอกว่า ไปกรีดยาง ไม่มีคนหยอดน้ำกรด ไม่ได้มา อีกคนนึงเขาจะมา แต่เขาขี้เกียจ เขาบอกว่าถ้าเขาคนเดียวเขาก็ไม่มา สรุปสุดท้ายท้ายสุด ใส่เองเหมือนเดิม แบบนี้ละค่ะ คือหยอดน้ำกรดด้วยนะคะ เมื่อเช้าเมื่อคืนนี้กรีดยาง หยอดน้ำกรดเที่ยง ตอนบ่ายก็ลงมาใส่ปุ๋ยมัน แต่ได้ยินเขาบอกว่าราคามันสำปะหลังนี่ดีมาก แล้วก็มีกำลังใจนะ แล้วข่าวดี ดีดีดี หลายดีมากก็คือ ข่าวที่รัฐบาลนะคะ จะพักชำระหนี้เกษตรกร อันนี้คือเยเลยนะคะ เยเยเย เยดีใจมาก เราจะได้หายใจบ้าง คือหนี้เยอะไหมหนี้เยอะนะคะหนี้เยอะ ก็ถ้าพัก3ปีนี้ก็พอดี แพมเรียนจบพอดี ได้หายใจหายคอบ้างนะคะ ปีหน้า แต่ไม่ใช่ว่าพักแล้วเราไม่ใช้หนี้นะ ของแม่แหลมนี่ถ้าพักนะคะ เราก็ ถ้ามี จัดสรรปันส่วนรายจ่ายของเราในครัวเรือนแล้ว เราก็ทยอยใช้ คือเราจะต้องไม่ห่วงหนี้นะ ไม่ต้องไม่ขี้ถี่หนี้ ถ้าเรามีนะคะ ถึงแม้เขาจะพักเขาก็ให้เราชำระตามปกติ แล้วได้ยินข่าวนะคะ บอกว่าการชำระนี่ก็คือ ถ้ามีเงินมีอะไรชำระ เราจะไม่ได้เสียดอก ทุกอย่างจะเป็นต้นหมดเลย อันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจมาก ความสุขของเกษตรกรจนๆ <laughs> ก็จนแหละเนาะ เอาแม่แหลมนี่จะโดนบูลลี่ตลอดเลยนะคะ โดนบูลลี่ตลอดช่วงนี้นี่ บอดหันไปหันมาก็มาลงที่เยชู คิดคอนเทนต์ไม่ออก ก็มาลงที่เยชูนะคะ เนี่ยค่ะ พามาดูป่ามันวันนี้ พี่ดิวบอกว่าถ่ายให้ดูหน่อย คือตาสิงห์นี่ออกไปพักแล้วนะคะ คือแดดร้อนมากตอนนี้ ถ้า แบตเตอรี่โทรศัพท์ไม่หมดนี่เดี๋ยวจะไลฟ์นะคะ แต่ว่านี่อู้ยเสียดายมาก เมื่อเช้าชาร์จแบตเตอรี่มา 40-50% เอง โทรศัพท์เราใช้งานเยอะนะคะ คือทำ YouTube นี่โทรศัพท์ คือคนทำคลิปอะเนาะ คนทำคลิปต่างๆ ทำคลิปเรียว ทำคลิป YouTube นะคะ ทำอะไรต่างๆเยอะนี่ โทรศัพท์จะพังเร็ว ของแม่แหลมนี่ก็เหมือนกันนะคะ เพิ่งซื้อปีกว่า เริ่มจะรวนเยอะแยะมากมายละ เดี๋ยว เก็บตังค์ซื้อเครื่องใหม่ดีกว่า ถ้าซื้อใหม่นี่ น่าจะซื้อราคาที่มันเยอะขึ้นกว่าเดิม มันจะได้ใช้งานได้เยอะๆ อันนี้คือลวนนะคะ บางครั้งนี่ ไลน์ไม่เด้งเลยนะ ไลน์นี่ก็คือไม่เห็น คือเวลาแจ้งเตือนเข้ามานี่มีนะคะ เข้าไปดูในแชทในอะไรนี่ไม่เห็น แล้วก็เป็นอยู่วันสองวัน แล้วก็กลับมาเห็นเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไร ถามแชทแชทก็บอกว่าไม่เคยพบเคยเจอแบบนี้ แม่แหลมยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ ไม่ค่อยมีความรู้ด้าน โทรศัพท์ด้านอะไรจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ มาใส่ปุ๋ยมันจนถึงเรื่องโทรศัพท์ คือเราใช้งานเยอะเนาะ โทรศัพท์นี่ค่ะใช้งานเยอะมันก็จะรวนเป็นธรรมดา ปกติคนเขาทำ YouTube นี้เขาจะใช้ราคาที่เยอะ ฟังของแต่ละคนนะคะ คือบางคนนี่เขาทำเป็นอาชีพนี่ 3-4 หมื่นนะโทรศัพท์เขาของเราไม่ขนาดนั้นหรอก เนี่ยค่ะ อันนี้ท้องฟ้าสีคราม ไม่มีก้อนเมฆซักกะก้อนเลยนะคะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นสวนยาง สวนยางของญาตินะคะ ที่ดินนะคะทั่วไปจะติดกันเป็นญาติญาติกันทั้งนั้นเลย พี่น้องกันนะคะ แบบของแม่แหลมนี่มี3พี่น้อง แม่ของแม่แหลมพี่สาวแล้วก็น้องสาว ก็จะอยู่ติดกัน ฝั่งนั้นคือของน้องสาวแม่ก็เป็นลูกๆมาทำ ตรงนี้ก็เป็นของแม่แหลม ก็แม่แหลมมาทำ ฝั่งโน้นก็เป็นของพี่สาวนะคะ ฝั่งสวนยางนะคือพี่สาวของแม่ ก็ลูกๆมาทำ แม่ของแม่แหลมกับพี่สาวนี่จากไปแล้ว แต่ว่า น้องสาวคนเล็กนะคะ คือแม่ยายของสกาย ยายของสกายคือน้องสาวของแม่แม่แหลม ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แม่นี่จากไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อน นี่ หันให้ดูนิดนึง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะเห็นยายทู่หรือเปล่า เนี่ยค่ะ แดดเปรี้ยง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง คือบ่เอียงหูฟัง เหงื่อไหลใครย้อยนะคะ สาวป่ามัน ป่ายาง แต่เห็นมันงามก็ดีใจมีกำลังใจแล้วล่ะค่ะ ราคามันปีนี้น่าจะดีพอสมควร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไปทำงานต่อก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงแม่แหลมในหลาย ๆ อย่างนะคะ คันแค้วแทนไม่เป็นไรนะคะกรรมเริ่มทำงานละ คนที่ทำอะไรไว้นะคะ ก็ต้องใช้กรรมสืบไป สวัสดีค่ะ